พบกับผมในการเทวันเดอีกแล้วนะครับตอนนี้ครับเราอยู่เกมของ Minecraft ครับผมแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับ
มาสร้างกำแพงเหรอครับ
โอเคครับผมเอ่อเซิร์ฟไหนนะครับกำแพงเซิร์ฟนี้ป่ะครับ อ๋อไอ้นี่เป็นบ้านไม่ใช่ครับผม ผมมา skin ลุงพีเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เหรอครับ
ครับแป๊บนึงครับผม <laughs> ผมใส่ skin ลุงพี <laughs> นะครับเป็นลุงพีครับผมโอ้โห เออ ใครอยากได้ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ พิมพ์ได้เลยครับ P E ห้าสี่ครับผม รับรองฮะได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่ครับ คุณบอสครับ แล้วคุณบอสครับ
เดี๋ยวผมจะจอยครับ
ใช่ครับ คุณบอสจะกำลังจะถ่ายคลิปครับผม
ครับ
แต่ถ่ายไม่ได้ครับผม ผมทีเดียวได้ครับ ต่อเลย มาต่อกับการสร้างครับ จะเบื่อนิดนึงครับ จะถามทำไมมันเป็นอย่างนี้ เล่นหลังไม้ครับผม ถ้ามีคนถาม ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยครับผม เรียบดีดีดี เรียบ ต่อกำแพงเรื่อยๆครับ ไม่ต้องถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> เล่นระเบิดกันครับ เละเลยครับ ต่อเลยครับ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็เปิดพัดลมครับ
แล้วก็ ในรายการเด็กทดลองครับวันนี้เราจะมาจอยกับเพื่อนกันครับสวัสดีครับคุณคอปเตอร์
อ่าเดี๋ยวครับถ่ายคลิปอยู่นะครับ
ครับ ช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อครับ
ใช่ครับ
แต่ช่วงหลังมันแน่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องถามครับทำไมพื้นมันเป็นอย่างนี้
บึ้มมาครับ
<laughs> ใช่ครับปื้มระเบิดเละเลยครับ แหวกครับเชื่อไหมครับ แงงแงงอ้าว เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ่อ นี่มันต้องโอนหนึ่งบล็อกแล้วก็นี่ไม่ใช่เหรอ เอ่อ นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอเค
คุณคอปเตอร์ครับผมขอทำกำแพงก่อนได้ไหมครับ
ครับทำเลยครับ
ทำอันนั้นก่อนครับ
ครับพื้นไปก่อนครับ เชื่อสิครับ ทำบ้านอีกครับโอ้โหยาวแน่นอนครับงานนี้
เดี๋ยวต้องทำบ้านครับ อันนี้เป็นประตูอัตโนมัตินะครับ
ใช่ครับ มันมันมันต้องใช้รหัสด้วยนะครับ รหัสก็คือสามหนึ่งสองครับใช่ไหมครับคุณบอสครับ
ใช่ครับ ผมตั้งเองครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ครับ
รหัสครับ อันนี้คือสามครับ อันนี้คือหนึ่งครับ ที่สองครับ
ไหนมาเรามาดู
เดี๋ยวทำให้มันเป็นสองด้านหมดครับ
ถ้าใครอยากดูของคุณบอสก็พิมพ์เลยครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ตามที่คุณบอสบอกนี่ครับ
ผมก็มี
นี่ครับเนี่ยป้ายสามหนึ่งสองครับผมเราจะมาลองเอาวาง วางกันครับ สายนี่ไง
วางให้เรียงจุดเลยนะครับ
โอเคครับ หนึ่งสองสามครับ
นี่ครับอันนี้ก็หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
อันนี้ก็สอง
แล้วก็หนึ่งสองครับมาดูกันครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก
นี่ครับเปิดแล้วครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ครับ ครับครับ
นี่ครับนี่ครับ อ่าถ้าไม่พูดสักนิดนึงขออภัย
ครับผมก็ต้องขออภัยครับ
อย่างสูงเลยครับพัน
สูงสุดไม่มีใครทำได้
โอ้สูงมากครับสูงกว่ากำแพงไททันอีกครับไททันหกสิบเมตรยังเจาะเข้ามาไม่ได้ครับ
นี่ครับวิธีทำ วิธีทำเป็นแบบนี้ครับ เออ เอา
obsidian อยู่ไหนครับอ๋อนี่ไงครับ obsidian
นี่ นี่ไงผมเจอ
ถ้าได้ยินเสียงลมครับขออภัยครับเปิดพัดลมอยู่ครับ
หนึ่งสองนะครับ แล้วก็เอาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาท็อตมาครับ
ครับ
นี่ครับแล้วก็วาง
หวังว่าจะไม่ fail นะครับถ้า fail ก็ถ่ายใหม่นะ
นี่ครับ วางเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
ด้านนี้ด้วยครับ
เนี่ยครับ
ผมขอติดป้ายก่อนครับ ขึ้นดีว่า
ขึ้นไม่ได้ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
อยู่ล่างไปนู่นกับล่างแล้ว ใครครับใครเองใคร เดี๋ยวได้ได้ อ๋อคุณ รอครับโอ้โหไม่ต้องถามว่าทำไมเขาใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวผมเป็นสกิลดีครับผม เดี๋ยวโอ้โห
โอ้ครับตอนนี้เหล็กมากตอนนี้ครับ
อะไรเพราะฝนไงครับใช่ไหมครับคุณบอล
คุณปิดฝนเลยครับ
เอ่อต้องรอมันอยู่ครับ
ได้
ใช่ครับไม่ต้องไม่ได้เปิดโปรแกรมถามว่าโปรแกรมอะไรครับ ไปดูได้ครับผมที่คลิป มารีวิวแอป part ที่สองครับ เอ็ม ซี พี Master น่ะนะครับ ผมได้ถ่ายไว้นะ ไปดูกันได้ผมถ้าเสียงผมไปเบาผมไปครับพัดลมจอหน้าครับ
เอาเงียบๆหน่อยต้องขอ
ใช่ครับ ไม่มีอะไรทำจริงๆ
ถ้าเดี๋ยวถ้าทำพื้นเสร็จแล้วก็กำแพงตรงชั้นแบบนี้เสร็จ จบคลิปนะครับหรือว่าไม่จบคลิปก็ได้ครับ
โอ้โหอีกหลายคลิปเลยครับ
ถ้าทำบนกำแพงนี้เสร็จนะครับ ก็จบคลิปครับ
โอ้โหอีกนานเลยครับถ้าเอาพื้นกับกำแพงเนี่ยอีกนานเลยครับ
งั้นเอากำแพงอย่างเดียวก็ได้ครับ
ยาวกว่าสิบห้านาทียาวเป็นชั่วโมงนั่นได้ครับ อย่างที่บอกรู้ๆกันดีครับว่าบอกไปแล้วว่าห้ามอัดคลิปเกินสิบห้านาที
นั่นครับคอมพิวเตอร์ก็คือครับห้ามอาเกินห้านาทีครับ
ใช่ครับ
วันนี้เล่นในโทรศัพท์นะครับ
ครับแต่มันมีมีวิธีแก้นะแต่มันน่าจะมันยากอะครับเอาง่ายๆ ผมไม่สปอยไว้แล้วกัน แบะแบะ แบะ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 
วิธีลงที่จะเอาลง YouTube นี่ก็ยากนะครับ วิธีโหลดก็ยาก
ใช่ครับ โหลดแอปนี้โอ้โหต้องใช้หลายหลายหลายแอปเลยใช่ไหมครับคุณบอสครับ
ครับใช้แอปเยอะด้วยครับ
แต่ผมง่ายๆอะสบายๆครับผม ไม่กี่นาทีก็ได้แล้ว ผมโหลดมาเสร็จได้แล้วครับเพราะผมมีโปรแกรมค้างๆไง <laughs> ฮ่าฮ่า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยเบื่อ ครับ
ถ้าน่าเบื่อต้องขออภัยนะครับ
หลังคลิป สักแป๊บนึงเนี่ย คุณบอสครับ บอกว่าสวัสดีครับผมคือ อยู่กับผมในเกม สวัสดีครับผมเป็นใครผมชื่อนัชชาโอ้โห คุณบอสจะเป็นนัชชาพี่นัชชาอยู่แล้ว
คัชชาครับ
เออครับครับ
ไม่ใช่นัชชา
เออเนาะ ผมพูดชอบพูดผิดอะไม่รู้เป็นไรครับ พี่คชา ครับจริงครับ
ดูพี่คัชชาครับนู้น
พิมพ์ได้ครับ
ผมดูเกือบทุกวัน
โอ้โหผมดูก็เกือบทุกวันครับแต่ผมไม่ไม่เปิดดูให้นะ
ผมก็ไม่เปิดให้ครับ
ให้ไปดูเองนะ อ่าถามว่าปี แล้วถ้าแล้วอย่ามาถามว่าพิมพ์ยังไงนะโอ้โห
ผมก็พิมพ์ชื่อคัชชาได้แล้วผมธรรมดาพี่คัชชาได้
หมายถึงพิมพ์เป็นอังกฤษครับคุณบอสครับโอ้โห
ภาษาไทยก็ได้
ใช่ครับภาษาไทยก็ได้ครับ ครับ
สร้างกำแพงให้เสร็จ
ระวังนะครับ
นะครับ
ระวังระเบิด
เฮ้ย
ตุ่มเละ
ต้อง
ระว่าแล้วครับโอ้โห ตามที่ตรงตรงเป๊ะเลย โอ้โห โหเหมือนไททันเตะเลยอะระเบิดก้อนเดียวครับดูสิ อานุภาพทำลายล้างได้ขนาดเนี้ยโอ้โห แล้วถ้าเก้า แล้วถ้าเต็มโลกมันจะเท่าไหร่ครับโอ้โห โลกนี้ไม่เหลือซากครับเกิดมาตายเกิดมาตายครับ
นะครับทำกำแพงก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ให้สูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ให้ถึงสามบล็อกก็พอ
โอ้โหนี่เรานี่มันกี่บอกครับเนี่ย
ไม่ใช่ว่าให้สูงขึ้นสามบล็อกครับ
เนี่ยเหรอครับเออน่าจะแล้วก็จบคลิปเลยนะครับแล้วก็ผมจะผมกับคุณบอสจะแอบเล่นหลังไมค์นะครับผม
หรือว่าไม่แอบเลื่อนหลังไมค์ก็ได้ครับ
ครับขี้เกียจครับ <laughs> สองชั่วโมงนี้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับคุณบอสครับ
ครับ ถ้าตอนเที่ยงผมจะ
กลับครับกลับบ้านครับ บ้านข้างๆกันครับเดินไปไม่กี่ ไม่ถึงไม่ไม่ถึงเมตรเดียว
หนึ่งกิโลอะครับ
ฮะหนึ่ง
หนึ่งกิโลก็ได้แล้วครับ
อ๋อใช่ครับ ไม่บอกนะครับว่าบ้านอยู่ไหน <laughs> ใช่ไหมครับ
ถ้าใครอยากดูผมผมก็บุ๋มอ้นทองนะครับ
ใช่ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
B O U M O N T H O N G นะครับ
ครับ พูดช้าๆเลยครับ
ครับ B O
O
U
U N
M T โอ้ย
อ่าครับอ่านต่อเลย
เฮ้ยเราเล่นครับ
อ่า
B O U M แล้วก็ O N T H O N G ครับ T H นะครับ ไม่ใช่ G H นะ
ครับครับ
T H
ที่สำคัญก็ มันถ้าเอาคลิปลง YouTube สำหรับใครลงเป็นให้ มันจะมีส่วนตัว ไม่จำสถาน สาธารณะนะครับ ให้กดไปที่สาธารณะนะครับ เดี๋ยวมีคนถาม
ทำกำแพงอีกตัว
เดี๋ยวมีคนถามครับ
เดี๋ยวก็ใกล้จะจบคลิปแล้วครับ
ใช่ครับทำกำแพง
แล้วถ้าจบคลิปแล้วผมจะทำให้พื้นนี้โล่งหมดเลยครับ
ใช่ครับ
หรือว่าทำหลัง
เล่นหลังไมค์ครับ
หรือว่าเล่นหลังไมค์ครับ
ค่ะ อยากอยากรู้ว่าทำไมผมพวกผมถึงเล่นหลังไมค์เพราะว่าผมจะบอกให้ครับ เพราะ
ผมมันจะช้าครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ อัดคลิปแล้วมันไม่ได้ครับ ก็เลยแกล้งบอกว่าเล่นหลังไมค์
โอเคครับ
เสร็จ อ้าซึ่ง อ่ะ อ่ะไปยืนหน้ากำแพงเลยครับ อ่ะเอาจุดจุดไอ้นี่ด้วยอ่ะ อ่ะเอาสุดๆเลยอ่ะ เอ้ย ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องอ่าเอาแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub
เดี๋ยวก่อนครับคุณคอปเตอร์ครับ
เอาละละ โอเคครับ
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe บ๊ายบายครับผม
กดไลค์ช่องกด sub นะครับ
และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม
เฟล